สวัสดีชาว League of Legends Thailand นะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาเจอกับผมนะครับ มามิลาวคนเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บวิดีโอให้เร็วที่สุดนะฮะ ใกล้จะครบแล้วฮะ ใกล้จะครบวันที่ไม่มีให้เล่นทุกตัวนะฮะ ก็ ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องรีบ รีวิวให้ทันนะ จะรีวิวตัวละ 5-6 นาที รีบๆแล้วกัน skill passive นะฮะ Galio อะไร แปลงค่าต้านทานเวทนะฮะ ของตนเอง 50% นำมาช่วยเพิ่มเป็นพลังเวทนะ ก็ประมาณว่าเอาป้องกันเวทมาทำเป็นพลังเวทนะฮะ ก็เจ๋งนะฮะ มันก็เจ๋ง ส่วน skill แรกนะฮะ เป็น skill ปล่อยแสงครับ ก็จะทำให้ slow นะฮะ แล้วก็ทำเป็น damage นะฮะ slow ประมาณ 2.5 วินาทีนะฮะ แล้วก็ Galio จะ skill 2นะฮะ Galio จะใส่โล่ป้องกันให้แก่เพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา 4 วินาที เพิ่มเกราะและต้านทานเวทให้กับเป้าหมาย 60 เมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับผลของ skill นี้ ถูกโจมตี Galio จะฟื้นฟูพลังให้ตนเอง 55 บวก 47 อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเดี๋ยวลดลงลบ 20% ต่อการถูกโจมตีในแต่ละครั้ง ก็ เพิ่มเลือดให้ตัวเองอะใส่โล่แล้วเพิ่มเลือดให้ตัวเอง ก็ skill 3นะฮะ ก็จะเป็น skill พายุ สร้างพายุหมุนนะฮะ ก็ความ พัดไปถ้าเราเดินไปผ่านก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 52% นะฮะ ก็วิ่งกัน 500 แต่ว่าแค่แป๊บเดียวนะฮะ ส่วน ulti นะฮะ ulti จะ Galio จะไล่เวทมนต์ระยะเวลาประมาณ 2 วินาทีนะฮะทำให้ monster และ minion นะฮะทุกตัวเข้ามาโจมตีเรานะฮะ แล้วก็ จะทำ damage นะฮะ เยอะมหาศาลทีเดียว ก็ เราค่อยใช้ดูแล้วกันตอนรวมเยอะๆ แล้วก็ spell นะฮะ spell ก็คงจะเป็น spell slow หรือว่า slow หรือว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาเป็น spell Flash นะฮะ กับ spell ทหารเหนื่อยนะฮะ แล้วก็ ไอเทมนะฮะก็คงเป็นไอเทม tank แนว tank ability เอ๊ะ tank magic resist นะฮะไม่ใช่ armor ก็ต้องมี armor บ้างแหละฮะแต่ว่าต้องเน้น armor ก็คงจะเป็น Thornmail นะฮะ เกราะสะท้อนนะฮะแล้วก็ ผ้าคลุมไฟนะฮะSunfire Cape เคปนะฮะอะไรเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรมากนะตัวนี้ rune ก็ rune tank เลย ไม่ต้อง rune magic หรอก นี่ ulti นะฮะ ulti นะฮะ โอเคโอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก อธิบายหมดแล้วมาเดลีก็เลือด rune ก็เลือดนะฮะกันนะฮะก็ แฟดกับมือไฟหรือว่าแฟดกับ slow นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะหมดละแค่นี้แหละ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมก็จะรีบๆหน่อยละกันเพราะว่าช่วงนี้ต้องรีบเก็บวิดีโอให้ครบนะฮะขอบคุณครับ